กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม โดยกอง Logistics ได้สนับสนุนและดำเนินการพัฒนาสถานประกอบการภาคอุตสาหกรรม ให้สามารถปรับตัวเพื่อความอยู่รอด และเติบโตได้อย่างมั่นคง และสร้างมาตรฐานในการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการโลจิสติกส์อย่างครบวงจร และหนึ่งในตัวอย่างสถานประกอบการที่ประสบความสำเร็จในการนำเครื่องมือไดฟอร์ดนี้มาใช้ ก็คือบริษัทซอสพริกไทยรุ่งเรืองจำกัด
ของบริษัทซอสพริกไทยรุ่งเรืองเนี่ยจริงๆเป็น <coughs> เจ้าของเป็นคนจีนที่เข้ามาจากเมืองจีนเลยนะเสร็จแล้วก็มา ตั้งบริษัทเพื่อจะขายซอสพริกตั้งแต่รุ่นพ่อตอนนี้รุ่นลูกเข้ามาเป็นคนดำเนินกิจการก็60กว่าปีละที่ดำเนินธุรกิจในแบรนด์ของม้าบินมาในส่วนสินค้าที่ไทยรุ่งเรืองผลิตก็จะมีเมนหลักๆก็จะเป็นซอสสำหรับปรุงอาหารนะคะตัวที่ผลิตเยอะก็จะเป็นซอสพริกรองลงมาก็จะเป็นน้ำจิ้มไก่แล้วสินค้าตัวอื่นๆก็จะเป็นพวกซอสหอยสุกี้ซอสบ๊วยเจียซอสมะเขือพวกนี้ก็มีผลิตค่ะ แล้วปัญหาที่ผ่านมาก็คือการส่งมอบของเรามันไม่ได้ตามจำนวนไม่ได้ตามเวลาแล้วก็จำนวนสินค้าก็เลื่อนลูกค้าไปก็จะเป็นปัญหาที่มันเกิดขึ้นซึ่งมันมีผลกระทบในแง่ของการขายด้วยเพราะโดยปกติเวลาที่มีปัญหาเซลล์ก็จะมาบอกในส่วนของวางแผนเราก็คุยกันแค่2ปาร์ตี้หรือบางครั้งเป็นในส่วนของจัดส่งเป็นคนบอกว่ามีปัญหาก็มาคุยกับ production แค่นี้เองอะค่ะ อาจารย์กุ้งเข้ามาเนี่ยก็คือมาให้คำแนะนำเรื่องของปัญหาเรื่องของการที่ส่งมอบไม่ได้ตามเวลานะก็เอาตัวไดฟอร์ดนี่แหละมา ใช้ในการรวบรวมปัญหาก่อนอันดับแรกหลังจากนั้นเสร็จแล้วปั๊บก็มาดูว่าปัญหาแต่เรื่องนี่จะจัดการยังไงที่อาจารย์เข้ามาก็จะมีให้เก็บข้อมูลเรื่องของการรับเข้าก็คือมีคำสั่งซื้อวันที่เท่าไหร่แล้ววันส่งมอบเท่าไหร่จำนวนเท่าไหร่ร้านค้าไหนบ้าง ซึ่งถ้าส่งจริงไม่ได้ก็จะเห็นว่า สินค้าไหนร้านไหนก็จะมีการระบุว่าไอ้ที่ส่งไม่ได้เนี่ยมันเกิดจากสาเหตุเรื่องอะไรในปัญหาที่เห็นเราก็จะเห็นเลยว่าจำนวนเนี่ยในเดือนนึงมีการส่งทั้งหมดกี่ครั้งทั้งหมดกี่รายการทั้งหมดกี่ SKU ก็จะเห็นว่าที่มันไม่ได้เนี่ยสมมุติว่ามันมีอยู่200 SKU ใน200 SKU มันเกิดจากสาเหตุอะไรบ้างในสาเหตุเหล่านั้นเกิดจากกระบวนการไหนเราก็ไปจัดการในหรือไปแก้ไขในกระบวนการนั้นนะคะมันก็จะทำให้ภาพของการแก้ไขปัญหาเนี่ยมันครบทั้งลูปที่มันเกี่ยวข้องทั้งหมดถ้าจากข้อมูลที่อาจารย์พาทำนะก็จะมีเปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะเลยแหละก็คือจากเดิมเนี่ย 76.88% นะใช้เวลาประมาณ2เดือนเองมันก็ขึ้นมาที่ 97.17% ก็ขึ้นมาเยอะจากการที่เราไปกำจัดไอ้ปัญหาที่มันสามารถจัดการได้เลยคิดก็คือประมาณ97ล้านนะ97ล้านบาทค่ะก็ทางเราเองทางบริษัทเองได้ใช้แล้วเราได้เห็นผลประโยชน์ในสิ่งที่ ทางกองโลจิสติกเอามาให้เราก็อยากเชิญชวนผู้ประกอบการบริษัทอื่นนะถ้าสนใจก็ลองสมัครเข้าโครงการนะคะแล้วลองใช้ ข้อมูลใช้หลักการของอาจารย์ที่ปรึกษาเนี่ยที่เข้ามาให้ความรู้ของเราใช้ในการพัฒนาปรับปรุงก็จะทำให้โดยภาพรวมของการส่งมอบความพึงพอใจของลูกค้าก็จะเพิ่มมากขึ้นแล้วก็จะส่งผลทำให้ออเดอร์ของเราเนี่ยมากขึ้นไปด้วย